ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมในรายการ kongkidakorn โอเคนะครับนี่ ใครที่เอามาแต่ก็ได้เครื่องบินมานะครับ นี่ครับผมทำตามวิธีเขาบอก ดูครับ บึม นี่ครับบินโคตรสูงเลย เราจะมาบอกพิธีทำการ โอเคครับ ขุด3อันครับ4อัน4 4 4 4วางเจ้านี้ไว้ตรงนี้ครับแล้วก็3ครับ ตรงนี้มันก็จะได้3พอดีนะ พอดีร้อนหน่อยอ่ะ2นะครับโอเค วางน้ำไปเลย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  แล้วก็วางที่ อันนี้ก็ ปิดทางน้ำ โอเคเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วต่อทาง redstone นะครับ ไอ้เครื่องเก่ามันอยู่ไกลๆ ตอนที่ผมจะ ไปจะทางที่ผมจะไปทำไกลๆจากไอ้เครื่องเมื่อกี้ ก็มาทางใกล้ๆ วางปุ่มครับ redstone 2อันครับ bedrock ตาม2ครับทำไมหนูใช้ bedrock ล่ะครับ มันทนทานที่สุดนะครับใน Minecraft ขุดไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปแต่ถ้าในครีเอทีฟขุดได้นะครับ
เอาละสายนี่ไปใส่แล้ว
เห็นครับแล้วก็ต่อแบบนี้ โอเคครับ
ว่าแม่สายเจ้ากับสายเจ้าสายข่อยกับสายข่อยไปเลย
ประมาณนี้ วางตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับแล้วก็
โอเค เอามานี่สิให้เอาขึ้นมา
redstone เชื่อมครับแล้วก็ มาตรงนี้ครับ
หาแม่มึง
แล้วก็ตรงนี้ครับ โอเค ไม่ทันก็กลับไปดูใหม่ได้นะครับ ต่อมาอีกสักขั้นหนึ่งเป็น3ขั้นพอดีนะ โอเค มาตรงนี้นี่ก็จะนับ1 2โอเคครับแล้วก็วาง TNT ไว้ตรงกลางตรงนี้
บอสายซาเบาไปใส่ก่อน
ตอนนั้นต่อสาย no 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 no
มันต้องตอบกู
no
สายชาร์จอย่าง
อะไรนี่เฮีย ก็ไปจริงๆครับ redstone หลายๆอัน
ว่าเอาสายชาร์จไปแต่ยะดาว
โอเคครับปกติแล้วครับ
เอาไปต้องมาถึงละ
ข้างบนต่อสาย redstone ด้วยครับ
ของเจ้านั่นล่ะของข่อยมันเส้นเดียว
ข้างบนต่อสาย redstone จึ๊บจึ๊บต่อสาย redstone โอเคต่อเสร็จแล้วมาถึงตรงนี้นะครับ
ใส่ว่ามีไม่ได้แล้วนี่
ก็เรามายืนตรงนี้ครับ ขออภัยครับ
แต่ชาติเนี่ย
ขออภัยจริงๆเปิดโหมดประหยัดแบตเตอรี่ครับ
สายชาติเก่า
นี่แน่ มันยังไม่ลงมาอีกเหรอ ฮะ ขออภัยอ๋อ
โอ้ยหา
อือหือ แป๊บ
ว่ากวางลูกพี่สันดานดอกเอามาเขียวนี่
แป๊บครับ อ๋อ
เนี่ย
redstone ตรงนี้พังครับ redstone ตรงนี้พัง
ปวดหัวทุกปวดมาก
เข้าไปเข้าไปอ่ะก็ลงมานี่
มันก็เป็นสีไข่ไข่เลยนะ แล้วตาฝนหรือว่าหินไหน เอาแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วครับ ผิดครับผิดครับ ผิดครับผิดผิดต้องใส่ไร ต่อสาย redstone ตรงนี้ครับ โอ้โอ
เอาภาษาบาลีคือ
ขออภัยครับขออภัยขออภัยอ้าวหายเลย ไม่ได้เตรียมพร้อมก่อนนะ ก็เป็นจริงขออภัยครับ มันไม่ได้ทำเหมือนกันเดะนะครับแต่ทำแบบนี้ครับ นี่ครับที่ถูกต้องขออภัยจริงๆครับสำหรับคนที่ทำผิดขออภัยมากๆครับขออภัยขออภัย โอเคแล้วก็มาต่อ redstone เหมือนเดิมเลยดีกว่า โอเค โอเคครับ โอเคโอเค อ่ะแปลผิด โอเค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  นี่นี่นี่โอเคครับนี่นี่ครับพยายามอย่าให้โดน ต้นไต่กำเนิดน้ำครับ ทุกอย่างเสร็จแล้วครับไม่มีอะไรขวางครับ บินพร้อม นักบินพร้อม บินได้ สำหรับคลิปนี้ครับจบเพียงเท่านี้ ผมขอ มาถ่ายรูปหน่อยแล้วกันนะ ให้รอบครับให้รอบครับให้รอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพอครับ อีกรอบหนึ่งโอเค ระเบิดข้างบนอย่าลืมครับเดี๋ยวมันจะไม่เด้งขึ้นไป กดปุ่มอ่ะ กดปุ่ม โอเคพร้อมครับ บิน ถ่ายรูปไปภาพหนึ่งครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ